Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูนุ่นจะมาทบทวนคำศัพท์ shape รูปทรงรูปร่างของเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาสอนเรื่องการทำให้เป็นประโยคนะคะ ก็คือที่เด็กๆเห็นด้านบนตรงนี้ This is นะคะ แปลว่านี่คือใช้กับสิ่งของที่มีเพียงแค่ชิ้นเดียวอันเดียวแล้วอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ แปลว่านี่คือโอเค ต่อไปก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเราจะมาทบทวนคำศัพท์ของเมื่อวานนี้ก่อนนะคะเด็กๆมาดูคำแรกค่ะ เด็กๆพูดตามครูนะคะ A triangle A triangle รูปทรงสามเหลี่ยม A square A square รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ A circle A circle รูปทรงวงกลม A star A star รูปดาว A diamond A diamond รูปทรงเพชร A heart A heart หัวใจ An oval An oval รูปทรงวงรี A rectangle A rectangle รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปเราจะมาเรียนประโยคกันนะคะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ พูดให้ดังเสียงชัดเจนนะคะ This is a triangle. This is a triangle. นี่คือรูปทรงสามเหลี่ยม This is a square. This is a square. นี่คือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส This is a circle. This is a circle. นี่คือรูปทรงวงกลม This is a star. This is a star. นี่คือรูปทรงดาว This is a diamond. This is a diamond. นี่คือรูปทรงเพชร This is a heart. This is a heart. นี่คือรูปทรงหัวใจ This is an oval. This is an oval. นี่คือรูปทรงวงรี This is a rectangle. This is a rectangle. นี่คือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้เด็กๆกลับไปฝึกทบทวนนะคะคำศัพท์ แล้วก็ฝึกพูดประโยคตามคุณครูสัก 2-3 รอบนะคะ เด็กๆก็จะเก่งแล้วก็คุ้นเคยกับคำศัพท์แล้วก็ประโยคนะคะ ต่อไปงานที่มอบหมายของวันนี้นะคะของวันที่ 23 เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นมาดูคำสั่งของคุณครูค่ะ คุณครูให้เด็กๆทำข้อ H นะคะ write and draw ให้เด็กๆว่าระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ write คือการเขียน and draw คือการวาดรูปนะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม ประโยคคุณครูมีประโยคให้เด็กๆทั้งหมด 5 ประโยคนะคะ ประโยคที่ 1 This is a rectangle คุณครูวาดรูปเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนะคะ นี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ rectangle Number 2 This is an oval. This is an oval. นี่คือรูปทรงวงรี เด็กๆก็วาดรูปวงรีให้คุณครูด้วยนะคะ สามารถวาดสลับกันได้เลยนะคะ Number 3 This is a diamond. This is a diamond. นี่คือรูปทรงเพชร ต่อไป number 4 This is a star. This is a star. นี่คือรูปทรงดาว และสุดท้าย This is a square. This is a square. นี่คือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เด็กๆสังเกตดูถ้าเป็นข้อที่1น่ะจะเป็น rectangle จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วน number 5 นะคะ a square จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือรูปทรงที่มีทุกด้านเท่ากันนะคะ มีการความเท่ากัน แต่ว่าถ้าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย จะมีด้านข้างจะสั้น แล้วก็จะมีความยาวเนี่ยยาวเท่ากันนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณนุ่นมีเพียงเท่านี้นะคะ See you next time. Goodbye ค่ะ.